ครับ สวัสดีครับ วันนี้ ผมจะมา ตัดแต่งทางใบ ก่อนที่ผมจะใส่ปุ๋ยนะครับ ก็ผมต้องการที่จะ ตัดแต่งทางใบก่อน ก็วันนี้จะพาเพื่อนๆมา มาดูนะครับ ว่าผมแต่งทางใบในลักษณะยังไง เอ่อ ไม่มี ใครผิดไม่มีใครถูกนะครับ แล้วแต่ความชอบกัน แต่ในลักษณะผมผมจะแต่งในลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มจากต้นนี้ก่อนนะครับ อ่าต้นนี้ ผมจะเอา อ่าทางใบนะครับ ก็คือเอาทางนี้ออกก่อน แล้วก็ตามด้วย ทางนี้นะครับ อ่าเพื่อนๆเห็นทลายไหมครับทลายอยู่ด้านบนใช่ไหมครับ แต่ว่าทางอ่ะอยู่ด้านล่างเยอะมากเลยเห็นไหมครับ ผมก็จะแต่งเดี๋ยวผมก็จะเอาพวกนี้ออกไปครับ พวกนี้ออกไป แล้วก็พวกนี้ออกไปครับ แล้วก็ทางนี้ออกไปครับ แต่ทางนี้ผมไม่เอาผมผมไม่แน่ผมอาจจะออกด้วย เพราะว่าชั้นทลายมันอยู่มันอยู่ตรงโน้นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองตัดแต่งทางใบให้เพื่อนดูนะครับ อ่าชั้นทลายอยู่ตรงนี้นะครับ ผมตั้งใจจะ เอาตรงนี้ออกก่อนครับ ตัดแต่งเสร็จแล้วตอนนี้ ก็ผมจะแต่งทางไปให้เกือบถึงกับ ทลายเลยนะครับ ครับ ครับเรียบร้อยนะครับต้นนี้เรามาตัดแต่งต้นนี้บ้างครับ อ่าเพื่อนๆเห็นนะครับว่า ทางมันมีเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็ ทลายเขาก็ ไม่เห็นมีทลายมากนะครับ เพราะเพราะว่าเขาเพิ่งเพิ่งออกทลายมานิดนิดหน่อยนะครับ ตอนนี้เราก็ต้องแต่งทางช่วยเขาหน่อย เพราะว่าทางมันเยอะมากเกินไปแล้วครับ แต่งทางเสร็จแล้วครับตอนนี้ ผมไม่ได้ เอาจนแบบว่าเยอะมากครับ ผมก็กะแบบว่า พอดีพอดีนะครับ ก็การลักษณะแต่งทางก็คล้ายๆลักษณะนี้นะครับ ส่วนทางใบพวกนี้ที่หล่นออกมา เดี๋ยวผมก็ จะขนไปทำเป็นกองทางใบนะครับ แล้วก็ไม่ได้ทิ้งนะครับ แล้วก็เอามาใช้ให้เป็นประโยชน์กับในสวนนะครับ ก็การตัดแต่งทางใบเนี่ยก็เพื่อสร้างทรงพุ่มนะครับ แล้วก็ ช่วยกำจัด ทางใบที่ไม่จำเป็นนะครับ เพื่อ ลดการแย่งอาหารเพื่อให้อาหารสามารถ ได้ไปหล่อเลี้ยง ทลายได้อย่างสมบูรณ์